ตำบลหนองไฮชูงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงเปิดมหกรรมวันกุยโลกประจำปี 2568 หวังฟื้นฟูวัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ชาติพันธุ์กุยให้เป็นที่เลื่องลือ ที่วัดนาโนนพระธาตุหนุนดวงตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานส่งเสริมเอกลักษณ์งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงมหกรรมวันกุยโลกประจำปี 2568 โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชาติพันธุ์กุยจากจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดอุบลราชธานีตลอดจนชาติพันธุ์กุยจากราชอาณาจักรกัมพูชาสปป.ลาวและจากประเทศเวียดนามเข้าร่วมพิธีอย่างคึกคักทางด้านนายประกาศิตสุพรหมธีรกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮกล่าวว่าการจัดกิจกรรมบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงมหกรรมวันกุยโลกนับเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่แสดงถึงลักษณะเฉพาะของชุมชนที่แตกต่างจากชุมชนอื่นๆเช่นลักษณะเด่นทางธรรมชาติสังคมประเพณีวัฒนธรรมแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนภาษาซึ่งในปัจจุบันเอกลักษณ์ท้องถิ่นได้ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างกว้างขวางก่อให้เกิดสินค้าเกิดรายได้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมตามมาประกอบกับรัฐบาลได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น จึงทำให้กลุ่มชาติพันธุ์และชุมชนท้องถิ่นหลายแห่งเกิดการตื่นตัวลุกขึ้นมาฟื้นฟูและสร้างสรรค์วัฒนธรรมอันเป็นอัตลักษณ์ของตนเองขึ้นมาแสดงถึงความเจริญงอกงามในรูปแบบของภาษาคติความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะที่มีการสืบทอดและยอมรับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮจึงได้ร่วมกับวัดนาโนนสมาคมชาติพันธุ์กุยร่วมบูรณาการส่งเสริมเอกลักษณ์ท้องถิ่นต่างๆทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ในหลายอำเภอหลายจังหวัดตลอดจนประเทศเพื่อนบ้านได้จัดงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงมหกรรมวันกุยโลกขึ้นเพื่อส่งเสริมพัฒนาสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนให้คงอยู่อย่างยั่งยืนอีกทั้งเป็นการส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สืบทอดวัฒนธรรมชาติพันธุ์กุยหรือกวย กับกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรองรับการท่องเที่ยวของชุมชนให้มีรายได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-20 กุมภาพันธ์ 2568 ภายในงานจะมีการจัดตั้งสถาบันชาติพันธุ์กุยการจัดพิมพ์และเฉลิมฉลองพจนานุกรมกุยบูนานาชาติการแสดงวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชาวกุยจากพื้นที่ต่างๆทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านการแสดงวิถีชาติพันธุ์กุยของช้างอีกทั้งการกินพาแรงแย่งพระธาตุด้วยอิทธิพาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน